ตอนเด็กๆเนี่ยชอบพูดชอบการเป็นพิธีกร อะไรที่เราชอบก็ให้เราเรียนในแบบนั้น ก็เลยเลือกเรียนนิเทศศาสตร์สาขาเนี่ยค่ะวิทยุโทรทัศน์ เริ่มแรกเนี่ยคิดว่านิเทศศาสตร์เป็นเรื่องง่าย ก็คิดว่าเออพูดเป็นพิธีกรจบไปเป็นดารงดาราอะไรที่หลายๆคนคิดใช่ไหมคะ แต่ตอนเข้ามาเรียนเนี่ย โอ้โห นอนดึกมากแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไมชีวิตนิเทศศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรือว่าไม่ไม่ได้สบายเหมือนที่หลายๆคนคิด ปีหนึ่งใช่ไหมคะวิชาทั่วไปที่ทุกคนต้องเรียนก็คือคอมพิวเตอร์กราฟิก basic design วาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาปีสองปุ๊บแยกเอก ก็ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นมีโปรเจกต์หรือว่ามีรายการอะไรให้ทดลองทำมากขึ้นจนปีสามปีสี่ปีสี่เนี่ยเริ่มจะชัดเจนที่สุดก็เพราะว่าได้ทำรายการเองเป็น Final Project นะคะทำเกี่ยวกับสารคดี ปัจจุบันนี้นะคะทำรายการเรื่องนี้มีอยู่ว่าเป็นสารคดีสั้นซึ่งเป็นทั้งผู้ผลิตเองแล้วก็เป็นพิธีกรเองตัดต่อเองทำเองทุกอย่าง จบไปแล้วสามารถทำได้ขนาดนี้นะคะเหมือนว่านิเทศศาสตร์ศิลปากร คือสอนมาทุกอย่างอะไม่ใช่แค่แบบงานหน้าจอที่หลายๆคนอยากจะเป็นนะคะแต่ว่าเบื้องหลังจริงมันต้องเกิดจากคอนเทนต์ที่แน่น production ที่เรารู้เราสามารถควบคุมการผลิตเองได้หมดสมมุติว่าเราจ้างคนอื่นผลิตแต่เราก็รู้ในการที่เราจะสั่งคนอื่นเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ไปคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่สามสิบกรมประชาสัมพันธ์มา คือตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากสร้างชื่อเสียงให้กับคณะด้วยแล้วก็ คณะเองก็ให้อะไรเรามาเยอะขนาดนี้เราก็เลยแบบ อืมอยากจะทำรายการดีๆสักรายการหนึ่งขึ้นมาให้ ผู้ชมหรือว่าน้องๆอาจจะนำเป็นตัวอย่างมั้ง <laughs> ความมีศิลปะในการสื่อสารของนักนิเทศศาสตร์อะค่ะ basic design การออกแบบ perspective การวาดตีบหรือการ ใช้โปรแกรมต่างๆที่คิดว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เราไปจ้างเขาทำก็ได้แต่อันนี้มันคือพื้นฐานที่เหมือนว่าทำให้สามารถนำความรู้ที่ที่เรียนมาขมวดเป็นปมแล้วก็ให้เกิดรายการหนึ่งขึ้นมาได้ ถ้าน้องๆคนไหนที่ชอบนิเทศศาสตร์แล้วแบบ คือแบบอยากเข้มข้นจริงๆนะคะนิเทศศาสตร์ศิลปากรเป็นอีกหนึ่งในช้อยที่ที่ต้องอยู่ในใจอ่ะอืม